พูดถึงธี่หยดทั้งทีนะคะจะขาด 6 พี่น้องตัวยอคือยักษ์ยศยอดหยาดแย้มและยี่ไปไม่ได้ละค่ะไม่งั้นไม่ครบนะคะองค์ประกอบความเป็นหนังผีธี่หยดแน่นอนค่ะนำทีมมาเลยนะคะพี่ยักษ์ค่ะรับบทโดยณเดชน์ คูกิมิยะและมิมรัตนวดีในบทแย้มค่ะเปิดตัวหนังภาคต่อธี่หยด2นะคะเล่าเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยค่ะกับการตามล่าผีหลังการตายของแย้มในภาคแรกซึ่งหลักๆที่ทำให้หนังนะคะเดินทางมาถึงภาค 2 ได้ก็มาจากกระแสและรายได้ภาคแรกค่ะทะลุ 500 ล้านบาทนะคะจนผู้สร้างมั่นใจว่ายังมีโอกาสไปต่อได้ค่ะผลพวงความสำเร็จของหนังยังช่วยแจ้งเกิดนักแสดงหน้าใหม่ไปหลายคนนะคะโดยในภาคนี้ก็เลยมีการเปิดตัว 2 นักแสดงดาวรุ่งค่ะแฟรงค์ธนสรันนะคะแล้วก็ท็อปทศพลค่ะที่เข้ามารับบทบาทตัวละครใหม่ในภาคนี้สองหนุ่มบอกเลยนะคะว่าเรื่องความดังไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้รับเล่นค่ะแต่เป็นโอกาสที่จะได้ทำงานท้าทายโดยแฟรงค์บอกนะคะว่าเขาก็หวังมาเก็บประสบการณ์เทคนิคการแสดงจากรุ่นพี่ที่เข้าฉากด้วยกันค่ะส่วนท็อปทศพลคุณหน้าคุณตากันดีนะคะจากบทบาทตุ้มเม้งกนกในหนังเรื่องโฟคิน2ค่ะก็ได้มุมมองและไอเดียใหม่ๆจากการแสดงเรื่องนี้ไปเหมือนกันค่ะ
ความยากของผมมันเป็นแบบ หนังเรื่องแรกด้วยครับ แล้วก็รู้สึกว่า ในการทำงานกับพี่ๆที่แบบเคยทำงานใน part หนังมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างกดดันในตัวเองนิดนึงครับ แต่ว่าก็มีพี่ท็อปมีอาท็อปมีพี่แบร์อย่างเงี้ยหลาย ๆ คนคอยแบบว่าช่วยครับคอยช่วยแบบไม่ต้องเกรงเวลาอยู่ด้วยกันก็แบบคุยกันแบบเหมือนละลายพฤติกรรมครับมันค่อนข้างต่างกับในซีรีส์มากเลยนะครับ เพราะว่าในหนังเนี่ยความแล้วเป็นหนังผีด้วย
ตัวบทนี่ก็ผมทำการบ้านเยอะหน่อยเพราะว่าปกติจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนน่ารักนิดนึงครับ
ครับ เออ
ใจกลางๆเลยทำไม่ค่อยเป็นมันก็ทำการบ้านกับบท
อย่าง
read through กันไปครับปรึกษาพี่คุยอะไรเงี้ยครับก็มีแบบน้องปรึกษาเรื่องคำพูดที่ไม่เข้าปาก
ครับ ครับ
อะไรอย่างงี้ครับผมบอกว่าเป็นเรื่องปกติจากตัวอักษรเนอะเวลาเขาเขียนมาจะมาเป็นบริบทเราอ่ะเราก็เอาแค่
อืมๆใช่ครับ
meaning พอแล้วก็พูดเป็นคำที่มันเข้าปากเราถ้าเราแกะทุกคำจากตัวอักษรมันก็จะเป็นธรรมชาติยากนี่มันก็เป็นกับทุกคนแหละครับ
อา ครับ
คือจริงๆแล้วภาค2เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราก็ แต่งเติมขึ้นมานะครับผมจากภาคแรกอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้ใครหลายคนอาจจะอ่านหนังสือมาอาจจะคาดเดาว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเนี่ย บางทีอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะเรายกเอาไอเดียบางอย่างจากหนังสือมาเพิ่มเติมแต่งให้มันมีอรรถรสมากขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการเดินทางที่จะล้างแค้นผีชุดดำต่อหลังจากที่เกิดเหตุการณ์หลังจากที่แย้มได้เสียชีวิตไปประมาณนั้น
เรื่องมันก็ผ่านไป3 ปีแล้ว
แม้ภาคแรกจะปังจนต้องสานต่อนะคะ แต่ก็ไม่ได้การันตีแล้วค่ะว่าผลงานใหม่ที่ออกมาจะประสบความสำเร็จตามไปด้วย เพราะว่าคนดูเขาก็คาดหวังผลงานนะคะ ยิ่งต้องทำพล็อตใหม่ให้น่าสนใจขึ้นค่ะ โดยในมุมผู้กำกับธี่หยดทั้งสองภาคคุ้ยทวีวัฒน์นะคะบอกค่ะว่าหวังแค่กระแสต่อยอดกระแสแบบนี้ไม่พอนะคะ ต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพด้วยค่ะ จะต้องดีกว่าเดิม อย่างธี่หยด2นะคะ นอกจากนำพล็อตส่วนหนึ่งมาจากนิยายแล้ว ยังเพิ่มความน่าสนใจด้วยการหยิบเรื่องปอบตาพวงค่ะ ก็เชื่อกันว่าเป็นตำนานผีปอบตัวแรกที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของไทย มาเล่าเป็นกิมมิคของเรื่องด้วยค่ะ
มีเกี่ยวกับวชิริยาพิเศษนั่นก็คือเรื่องปอบตาพวงที่เขาเล่ามา ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ไทยจริงก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละเรามีเค้าโครงแล้วที่เราจะเล่นกับเรื่องนี้แล้วสิ่งที่เราคิดคือตาพวงกับผีชุดดำมีส่วนเกี่ยวข้องอะไร บางครั้งผมก็มีวิธีคิดว่า ถ้าเราเสียตังค์200 บาท ไปดูหนัง ถ้าหนังไม่สนุกหรือว่ามันไม่แบบ คนดูไม่มีส่วนร่วมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
ทำหนังว่ายากแล้วนะคะ แต่ที่ยากไม่แพ้กันสำหรับคนทำหนังยุคนี้ก็คือเรื่องการตลาดการโปรโมทค่ะ เพราะแม้จะได้นักแสดงตัวท็อปมาเป็นจุดขาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงคนดูทุกกลุ่มเสมอไปนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีประเด็นดราม่าเรื่องคนไม่รู้จักหนังไทยบางเรื่องทั้งๆที่เข้าโรงฉายแล้วค่ะทำให้สื่อโซเชียลนะคะเข้ามามีส่วนสำคัญเลย ทีมคนทำหนังต้องคิดคอนเทนต์โปรโมทให้น่าสนใจและก็หลากหลาย มากกว่าแค่การใช้สื่อในมือนักแสดงค่ะ เพื่อให้หนังไปได้ไกลมากกว่าแค่ในกลุ่มแฟนคลับ หรือว่าฐานคนดูเดิมนั่นเองนะคะ